ลัคนาราศีธนูนะครับวันนี้เราดูกันแบบเต็มๆเลยนะลัคนาราศีธนูนะหลายๆคนก็บอกว่ารออยากรู้ว่าราศีธนูเนี่ยมันถึงจังหวะไหนที่แบบมันจะลืมตาอ้าปากได้แล้วเพราะที่ผ่านมานี่แบบว่ามันก็ได้มาแล้วระดับหนึ่งแต่ว่าอยากรู้มันได้อีกหรือเปล่าหรือมันจะไปเนี่ยแบบไหนได้อีกหรือเปล่าวันนี้เราดูกันแบบนี้เลยนะ มาเราจะมาดูนะครับในรูปแบบนะครับผมทั้งหมดเลยของลัคนาราศีธนูนะครับประจำวันที่5กันยาจนถึงวันที่4ตุลาในปีพ.ศ. 2563 หน้าที่การงานการเงินสุขภาพความรักครอบครัวคนโสดคนไม่โสดดูกันทั้งหมดดูแบบเต็มๆคุณจะได้เห็นและอันล็อกปลดหนี้ปลดสินกันได้เลยว่าหรือปลดตัวเองได้เลยว่าเฮ้ยฉันทำแบบนี้ในถึงจังหวะในช่วงเวลานี้แล้วฉันจะต้องจัดการแบบนี้ได้ วันนี้คำทำนายนี้นะครับจะเป็นการเปิดไพ่ขอให้คุณตั้งจิตนิ่งๆทำสมาธินิ่งๆก่อนที่จะดูต่อไปนะครับ กำหนดจิตเลยฮะว่าจะได้เปิดรับและรู้โอกาสว่าจะต้องแก้ปัญหาอย่างไรถ้ามันไม่ดีแต่ถ้าดีจะต้องวางตัวอย่างไรและจัดการยังไงได้ไปเลยครับ รบกวนนะฮะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมที่สำคัญใครอยากจะปลดหนี้ปลดสินรู้เลยว่าอาชีพอะไรเหมาะสมกับตัวคุณนะครับผม Line @royal number มานะครับหรือแม้แต่จะดูว่าที่ดินนี้คุณจะปลดหนี้ปลดสินจากการขายที่อ่ะคุณจะที่นี้จะขายได้มันต้องทำอะไรบ้าง ยินดีให้คำปรึกษาครับ Line @royal number มาเลยนะโอเคมาเลยครับเรามาดูไปพร้อมๆกัน Line @royal number มานะใครอยากจะปรึกษานะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาดูให้แบบนี้ของคนลัคนาราศีธนู ราศีธนูบอกโดยภาพรวมว่าเฮ้ยในช่วงเวลานี้หน้าที่การงานมันบอกอะไรตั้งจิตนิ่งๆเริ่มเลยครับ บอกเลยครับว่าในเรื่องของหน้าที่การงานส่งผลมาแล้วผมบอกแล้วว่าหน้าที่การงานของราศีธนูในช่วงเดือนนี้มันชัดเจนมากมันมาส่งผลมาในเรื่องของเงินทองเรื่องของโอกาสบอกตามตรงว่าช่วงเวลานี้ คุณอยากสมัครงานทำที่ไหนมีโอกาสได้สูงตอนนี้สอบจะสอบใช่ไหมผลลัพธ์ของการสอบจะเป็นยังไงจะได้จะเป็นตามเป้าประสงค์นี่คือสิ่งที่คุณต้องการเลยน้องๆที่ยังเรียนอยู่โอกาสในช่วงเวลานี้ถือว่า success ทั้งหมดโดยภาพรวมขออย่างเดียวคือตั้งใจและอย่าประมาททุกอย่างมันมาเป็นครรลองเลยนะสำคัญเลยใครในเรื่องหน้าที่การงานนะ มันเลยปลดล็อกเรื่องหนึ่งที่ว่า ให้ช่วงเวลาเนี้ยทำบุญขอนะครับ ขอและตั้งจิตอธิษฐานดีๆอ่ะคุณได้ทั้งหมดเลยนะเพราะฟ้าเปิดให้กับคุณเลยสำหรับลัคนาราศีธนูถือว่าชัดเจนจริงๆนะครับผมทางด้านเรื่องการเงินล่ะ การเงินบอกเลยครับว่าในช่วงเวลานี้หาเงิน ได้เต็มที่ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงเลยเผลอๆแฟนช่วยหาด้วยเรียกว่าอยู่กันแบบตามครรลองที่มีความสุขแล้วก็แบบเงินทองเฟื่องฟูกันแบบในรูปแบบครอบครัวเลยอะสามารถช่วยกันมาหากิน ทั้งแฟนเราหรือทั้งแบบว่าคู่ครองหรือคู่ชีวิตหรือแบบไม่ได้อยู่กินด้วยกันแต่ว่าไอ้โทษทีอยู่กินด้วยกันแต่ไม่ได้แต่งงานกันอะไรเงี้ยก็ได้เงินจากตรงนั้นมาด้วยเขาเรียกว่าได้เงินจากความรักกับความสุขมาในช่วงเวลาเดียวกันถ้าถามว่าได้ยังไงได้จากการทำนี่แหละแล้วก็ได้จากอะไรอีกได้จากแบบโชคลาภไปไหมโชคลาภเนี่ยมีส่วนนะมีส่วนหนึ่งผมรบกวนนะครับ ถ้าเกิดคุณน่ะได้เลขอะไรมาผมให้คุณน่ะตามทั้งหมดเลยนะติดต่อกันนะผมให้คุณตามทั้ง3งวดคุณจะได้เห็นนะผลลัพธ์อะไรบางอย่างแล้วแหละนะครับ ในมุมแบบนี้นะโอเคสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะ ที่สำคัญเลยมาในเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงสุขภาพมาช่วงเวลานี้ระมัดระวังนะครับมีเกณฑ์ของสิ่งที่เรียกว่ามันมีบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วก็แบบว่ามันเหมือนคุณจะต้องยอมรับกับมันแล้วก็ต้องไปจัดการและแก้ปัญหามันบางคนปวดเข่าแล้วไม่ยอมไปหาหมอบอกตรงมันยิ่งเรื้อรังแล้วดิคุณจะยิ่งจ่ายเงินเยอะนะปวดฟันไม่ยอมไปขุดหินปูนอะไรแบบนี้ไปเลยครับไปเลยช่วงเวลานี้ถ้ายิ่งเรื่องฟันเนี่ยเป็นการแก้เคล็ดอย่างดีเลยนะครับผมโอเคนะครับในช่วงเวลานี้ก็ไม่อยากให้เกิดกับสุขภาพไม่ดีเพราะว่าตอนคันลองมันหมายว่ามันเป็นคันลองที่คุณต้องยอมรับมันอ่ะเข้าใจป่ะ ในเรื่องของสุขภาพเลยอ่ะดังนั้นคุณยอมรับมันได้ก็จริงแต่คุณต้องแบบว่าเหมือนต้องฮีลมันอ่ะคือดูแลรักษามันอย่างดีด้วยนะครับทางด้านเรื่องของ ครอบครัวครับครอบครัวนะฮะมีเกณฑ์นะครับของการที่ได้รับโอกาสใหม่ๆหรือแนวคิดใหม่ๆหรือการจัดการอะไรใหม่ๆกับคนในครอบครัวเป็นการวางแผนแหละนะครับผมแล้วบอกว่าเฮ้ยป๊าจะทำมันนี้ว่ะช่วยไปดูหน่อยอะไรแบบนี้มันจะเป็นอะไรแบบเอ้ย ที่ดินตรงนั้นว่างอยู่จะขายหรือว่าจะทำพัฒนาต่อไปทำต่อเลยไหมอะไรแบบมันจะเป็นอะไรแบบนี้คือคุณได้รับโอกาสแบบนั้นด้วยแล้วคนที่ไม่มีอะไรแบบนี้เลยก็ ผมบอกตรงๆว่า แนะนำว่า ให้โทรหาบุปการีของเราและให้ท่านอวยพร เพื่อยังไงเราจะเห็นแนวทางหรืออยากรู้ว่าอยากจะพัฒนาแล้วก็ทำการต่อยอดที่ทำให้แบบทุกคนมีความสุขปลดหนี้ปลดสินได้จะทำอะไรในช่วงเวลาเนี้ยมันหมายถึงว่าก็ต้องการได้รับการอวยพรจากผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับมาในช่วงเวลานี้ก็คือทางด้านเรื่องของคนโสดนะครับผม ศึกษากันไปก่อนเลยจ้ายาวๆไม่มีอะไรเลยครับตอนช่วงนี้คนโสดนี่แบบว่าตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจเรียนก่อนไม่ได้เห็นอะไรแบบว่ามันหวือหวานะ มันหรือว่าแบบตั้งหน้าตาทำงานไปก่อนเลยเพราะตอนช่วงนี้ lucky นะครับ lucky in game อยู่คุณไปจัดการทุกอย่างทั้งหมดเลยนะครับวาสนาคุณมาทางด้านเรื่องงานมากกว่านะครับจะไม่ใช่เรื่องความรักแต่สำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ได้อยู่กินด้วยกันแต่ก็โอเคไม่ได้แต่งงานอยู่กินด้วยกันเนี่ยมันให้อะไรมาบ้างนะ ระมัดระวังนะครับทางด้านเรื่องของ การมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันโดยเฉพาะเป็นความสัมพันธ์ของเกิดจากทางด้านเรื่องของคนใกล้ตัวด้วย นะช่วงนี้จะมีปัญหามันทำให้เกิดภาวะของความจุกจิกวุ่นวายลำบากใจเป็นแบบนี้เสมอ ระมัดระวังหน่อยแล้วกันผมเข้าใจแหละมัน unlucky in game แล้วก็ unlucky in love อะแต่ถ้าเกิดคนที่แต่งงานแล้วไม่ติดเลยครับเพราะว่ายังไงก็ต้อง support กันอยู่นะโอเค ยังไงแล้วถ้าชอบแนวคิดแบบนี้หรือการดูแบบนี้นะครับรบกวนนะฮะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญนะ attitude แบบนี้นะครับผมดูให้คุณแบบนี้นะปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินของคุณนะ Line @นะครับ Royal Number มา Line @ sign มาได้เลยนะยินดีดูให้ครบทุกมิติเต็มแผงเลยนะครับผมโค้ชนัทครับไม่แม่นนะฮะแต่ไม่พลาดเรามาดูกันว่าพื้นฐานของคุณทำอาชีพอะไรแล้วจะรวยไลน์มาหาผมได้เลย